ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยเป็นประชารัฐผัดไทยของไทยทุกส่วน
เครซี่ชี
พี่หล่อจังครับผมชอบพี่อะ
กูจะได้นอนสะดวกสะดวก
เอฟ ซี พี่เลยพี
โล่ง
เอ เจ โอ
อย่างพวกมึงไม่ต้องนั่งคุยหรอกนอนคุยก็หรูแล้ว
พวกมึงจะด่าพี่เขาทำไมพี่เขาก็มีหัวใจนะเอฟซี
จะเอาไปทำไมว่านั่งคุยอ่ะ ใช่ไหมวะ
ครับ พี่ศรรามครับพี่นับเปอร์วันจังครับนับเปอร์วันปากดีอะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสุนีโดนลุมเซิง พี่คะสนใจเป็นแฟนหนูไหมคะหนูรักพี่พี่ไปบอกแม่พี่ว่าจะได้ลูกสะพอแล้วนะคะพี่ศรรามใน
何？お前はもう死んでいる。
อาสา อีสุนีหน้าฮีพ่อมึงเลียฮีแม่มึงออกมาไอ้เย้าฮีสุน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 ี ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยเป็นประชารัฐผัดไทยของไทยทุกส่วน น้อยนาง ดีครับพี่คิง ควยสุนีสีนีวอพานสำใสสรามคุอมวกไงอึทะถือวงคุ้มไรเรยเยยวยสดแสดแดะอีระรนนนนยว ขอให้คนดูที่ดูสุนีนอนให้แม่มึงโดนงิกลุ่มเย็ดแบบอีสุนีห้าร้อยห้าสิบห้า ตอนที่สุนีไปเที่ยวสวนสัตว์โดนลิงบาบูนเย็ดได้ศรราม ตื่นตื่นเช้าเล้ว สุนีหีดำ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 อำโดดำอำดำดำไดดำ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 โด เรียบร้อยหนึ่ง ให้คุณพูดว่าอีผมพูดว่าสุนีอีสุนีสนับสนุนโดยขนมตาอีสุนีนอนตาดำคลำลูกตา